สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโรงแรม SPM Residence นะครับ ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ ผมจะขอรีวิวตั้งแต่อยู่ในห้องเลยนะครับ
ตรงนี้ ก็เป็นชั้นวางของนะครับ มีเก้าอี้หนึ่งตัว ตรงนี้ เก้าอี้หนึ่งตัว ถังขยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลิ้นชักไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มี อุ้ยหนีบมือ เฮ้ย โรงแรมนี้มีน้ำไหมครับพี่แนท
มีสองขวด
ไหนครับตู้เย็น ป๊าบเยี่ยมไปเลย นี่มีน้ำ2 ขวดนะครับ
มีแก้วให้2ใบและกระดาษทิชชู่ให้1ม้วนนะครับ ตรงชั้นวางทีวีตรงนี้นะครับ ลิ้นชักก็จะว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไร
ต่อไปเป็นลิ้นชักข้างเตียงนะครับ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ติดโอเค
ติดจบข่าว
จบข่าว
จบการบรรยาย
นี่เป็นเตียง king size ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่แนทลองกระโดดสิ 1 2 3 ใส่เลย <laughs> สภาพ แอร์เย็นนะ แต่จะดังไปนิดนึง
ตู้เสื้อผ้าเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ
เปิด นี่เป็นชั้นวางของนะครับ โอ้มีที่ตากผ้าด้วยดีมาก แล้ว โอ้ นี่อันนี้คือวิวนะครับ
ห้องที่เราพักนะครับ เป็นห้องสตูดิโอเตียงใหญ่ ราคา 850 บาท รวมภาษีและอาหารเช้าแล้วนะครับ เวลาเช็คอิน 14 นาฬิกาเช็คเอาท์ได้จนถึงเที่ยงนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าที่บ่อวินหาที่พักรายวันค่อนข้างยากมากๆนะครับ ต่อไปเป็นห้องน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ฝักบัว แล้วก็มีแชมพูสบู่นะครับ มีก๊อกน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกนะครับ มีอ่างล้างหน้าให้นะครับ แต่เราขอแนะนำให้ทุกคนเอาสบู่แชมพูมากันเองนะครับ ที่เรามาพักที่นี่นะครับ เพราะว่าบ่อวินหาที่พักรายวันยากมากๆนะครับ ใน Agoda หรือ Booking นะครับ ไม่ค่อยมีที่พักของบ่อวินขึ้นมาในแอปสักเท่าไหร่นะครับ เราเคยมาพักแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเราพักเป็นแบบ2ห้องนอนนะครับ โรงแรมนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับโรบินสันเลยนะครับ แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโลตัสเลยครับ เดินออกจากโรงแรมไปนิดเดียวก็เจอเซเว่นแล้วครับ การรีวิวก็จะจบประมาณนี้นะครับ อยากรบกวนทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ